นี่ครับเรามาดูตรงสมบูรณ์กันบ้างครับสมบูรณ์ สมบูรณ์พัฒนานะครับ อันนี้พี่พี่ทีมงานอยู่ข้างๆครับไม่สะดวกครับพี่คันนี้สเปครายละเอียดคันนี้เป็นไงฮะเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เป็น เครื่องอะไรฮะคันนี้
เครื่องเครื่อง วี สิบ ครับ
วี สิบ
ครับ
เป็นของ
อีซู
อีซูซุ โอ้คันนี้ทำไมเขาใช้เป็น วี สิบ เลยฮะ ลูกค้าสั่งหรือว่ายังไงฮะ
ครับผมลูกค้าสั่ง
ลูกค้าสั่งเป็น วี สิบ เลย
ใช่
อู่สมบูรณ์พัฒนานี้อยู่ที่ไหนนะครับ
ที่นครสวรรค์
อำเภอ
บรรพตพิสัย
บรรพตพิสัย ตำบลนะฮะ
อ่าตำบลอ่างทอง
นี่เบอร์โทรเขาอันนี้เลยใช่ไหมฮะเบอร์โทรติดต่อ
นี่เลยครับ ตามนี้เลย
เบอร์นี้ฮะศูนย์ แปด หก เก้า สาม หก แปด หนึ่ง ห้า เก้า นะฮะ สมบูรณ์พัฒนาอันนี้ช่วงล่างตัวเดินสิบสองแล้วทำไมเขาเอาเป็นสแตนเลสเลยอะครับ
ก็อายุการใช้งานครับผม
ครับ ลูกค้าสั่งหรือว่าทางอู่ทำแบบนี้เลย
ครับลูกค้าสั่ง
ลูกค้าสั่งเลยนะฮะคุณผู้ชมแบบนี้เลยฮะสแตนเลส ทั้งคันนะฮะคุณผู้ชมสแตนเลสทั้งหมดเลยครับ ลองดูครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะเนี่ยชุดใบดันดินชุดคานต่างๆก็เนี่ยฮะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยฮะ ตัวแอร์ภายใน หัวแอร์ก็เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ชุดหลัง ชุดด้านหลังชุดตีนี่ฮะ ห่างนี้กว้างเท่าไหร่นะครับ ห่างกว้างเท่าไหร่นะฮะ คันนี้
สองเมตรห้าสิบครับ
ครับสองเมตรห้าสิบนะฮะ เป็นสแตนเลสครับคานยกคานยกห่างก็เป็นสแตนเลสทั้งหมดครับ มีรูปดินซ้ายขวานะฮะ คานทั้งหมดเลยคุณผู้ชมสแตนเลสทั้งคัน
ฝั่งนู้นหมดเลยไงพี่ตั้มอยู่ฝั่งนี้ป่ะ พี่ตั้มล่ะ พี่น้องพี่น้องมาฝั่งนี้หน่อยมาเอา มามาไอ้นี่เรื่องบัตรบัตรบัตรของจีนหน่อยแป๊บนึง ตามมา ไม่ไม่ไม่ได้จะเกียร์ที่น้องมามันจะมีบัตรเสริมออกมาใช่ปะล่ะ น้องมาไอ้บอลมันจะเอาแค่ห้าตัวใช่ปะล่ะน้องที่น้องเอาห้าตัวใช่ปะล่ะ
เวลามันจามแล้วน้ำมันออกรู
เทอร์โบนี่เทอร์โบ สองฝั่งเลยนะฮะ เทอร์โบคู่ สองฝั่ง
แต่เวลาจามนะน้ำออกรูนี้เลยนะ เออมันบอกว่า ต้องทำแบบนี้ แต่วิธีวิธี ดีก็ แต่ละคนมัน
แป๋มกินข้าวยัง
ไม่เหมือนกัน เออเออ ถ้าอย่างที่
นี่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าชมด้านหน้าฮะ นี่เถ้าแก่สมภพนะฮะ มาจากกรุงเทพครับ
แต่เวลาจามน้ำมันออกนู่น มันไม่ออกนู่น เออมันบอกว่าน้ำมันจะไม่ค้าง เราก็ไม่รู้จะเชื่อ
ประมาณนี้นะฮะผู้ชม มาด้านนี้ครับผู้ชมมาข้างในครับ โอ้ เต็มระบบเลยฮะเครื่องเสียง power power เครื่องเสียง ตู้ซับเครื่องเสียงนะฮะ คอนโซลด้านหน้าครับ ใช้แบบรถยนต์เลยฮะ นี่ตัวเดินก็อยู่ขวามือครับ control ตัวเดิน เกียร์อยู่ตรงนี้นะฮะ จอแสดงสถานะ ทั้งหมดอยู่ตรงนั้นครับ ด้านหน้านี่เขาน่าจะเปิดออกได้นะเปิดได้ครับ เปิดดูเป่ากอง เป่าเขาเรียกเป่าแผง คอยร้อนนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ